สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้มีรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งจะมาแนะนำนะครับสำหรับ คันนี้เลยนะครับ Ford EcoSport นะครับ คันนี้ 1.5 Titanium เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ รุ่นท็อปสุดเลยตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟนะครับ ออปชั่นทุกอย่างจัดเต็มหมด และที่สำคัญคันนี้เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก ไมล์น้อยมาก ใช้งานน้อยมาก เดี๋ยวผมพามาชมนะ สำหรับ Ford EcoSport นะครับ ก็มีจุดดี จุดเด่นหลายๆหลาย ๆ อย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้ของเขานะครับ ที่เป็นบอดี้เนี่ยจะดูน่ารักนะครับ ภายนอกดูดีแล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับ แต่กลับกันนะครับ ภายในของเขาเนี่ยกลับกว้างนะครับ ภายนอกดูเล็กกระทัดรัดแต่ภายในกว้างขวางนะครับ และที่สำคัญช่วงล่างเนี่ยแน่นนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ย ตัวรถยกสูงดีนะครับ สูงจากระดับพื้นถนนถึง 200มิลลิเมตรเลยทีเดียว และคันนี้เป็นสีส้มเป็นสี signature นะครับของ Ford EcoSport เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมดีไซน์แล้วก็ภายในกันนะ สำหรับด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยอันใหญ่เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าอันใหญ่ ต้องเรียกได้ว่าสำหรับ Ford EcoSport เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นของเขาเองนะ ไฟหน้านะครับฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูสปอร์ตดีนะสำหรับด้านหน้านะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมาก ยางเนี่ยใช้เป็นยางมิชลีนเลยนะครับ ยางมิชลีนแล้วก็ยางเนี่ยปี 2020 นะครับนี่สัปดาห์ที่ 21 ปี 2020 นะครับ ยางใหม่4เส้น และเป็นยางไม่ใช่ยาง กระหลงโปงนะครับ ยางมิชลีนนะครับ แพงนะเส้นหนึ่ง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ มีSmart Entry นะครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับ ในส่วนของภายในตัวไทเทเนียมเนี่ยตัวท็อปเนี่ยครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็มีสลูปด้านบนนะครับ อย่างที่บอกนี่ ปึ๊บ จะมีรถสักกี่รุ่นนะที่มันแบบเป็นรถ คันเล็กๆ แบบนี้แล้วมีสลูปนะครับ อย่าง segment ของคันนี้เนี่ยจะเป็นSUV crossover นะ ด้านหลังนะครับ ให้ดูภายในว่าการรักษาการดูแลของเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาดีมาก ตัวเบาะเนี่ยสภาพยังดูใหม่มากนะครับ เพราะใช้งานน้อยด้วย แล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ โอเค แล้วก็ด้านบนนะครับ มีแหลกหลังคาให้นะนี่ ดูแล้วก็สำหรับ Ford EcoSport เนี่ยก็จะดูเหมือนรถที่เป็น Adventure นะ Adventure มันก็จะดูลุยๆหน่อย แล้วยางอะไหล่ก็อยู่ด้านหลังแบบนี้ด้วย เหมือนรถที่แบบใช้ลุยนะครับ อันนี้ด้านหลังเป็นยางอะไหล่ EcoSport นะครับเนี่ย ไทเทเนียมนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับสำหรับ ด้านล่างเวลาถอยรถนะครับ แล้วก็ที่เปิดของเขานะนี่ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันต้องดึงแบบนี้เหมือนรถทั่วไปนะครับ แต่อันนี้แค่กดปุ่มนะ นี่แค่กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ ประตูท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นบานใหญ่เปิดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่ได้เปิดขึ้นด้านบนน่าจะเปิดออกด้านข้าง พื้นที่สัมภาระถือว่าก็จุของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีแผ่นบังสายตาให้ด้วย อันสั้นนิดเดียวนะ แต่ก็มีให้ก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ ทั่วไปนะครับ แม่แรงบล็อกขันล้ออยู่ครบนะครับนี่ แม่แรงนะครับ แล้วก็บล็อกขันล้ออุปกรณ์ต่างๆ มีครบอยู่ครบเลยนะครับ ก็ถือว่า พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างออปชันที่ว่าให้เยอะเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะ อย่างแรกนะครับ ปุ่ม push start มีให้แล้วนะนี่ ปุ่ม push start อันเล็กๆตรงนี้ พอสตาร์ทขึ้นมาก็จะเห็นว่า ไฮไลท์ของเราอยู่ที่นี่เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 81,027 กิโลเมตรนะครับ รถปี 2014 นะคันนี้ปี 2014 นะครับ ไมล์แค่ 80,000 ใช้งานน้อยมาก รถ 8 ปี ใช้เฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ 10,000 โล และที่สำคัญ อันนี้ใบแท็กเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะ นี่ ระยะที่เข้า ระยะเลขกิโลเมตรที่เข้ารับการเปลี่ยนนะ 80,324 ตอนนี้ 81,000 นะครับเพิ่งหลังจากที่เปลี่ยนนี่เพิ่งวิ่งมาได้ 700 โลนะ เปลี่ยนอีกทีนะครับ 93,000 เอ้ย 90,300 นะ ก็สำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปเนี่ย ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ 10,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ค่อยเข้าไปเช็ค นะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับ 3 ก้าน สวยดูดีนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Ford Fiesta นะ แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ มีออโต้ให้นะครับ มีหมุนปรับนะ ฝั่งนี้พัดลมนะ ฝั่งนี้อุณหภูมิ ก็ดูสวย และต้องบอกเลยว่าสำหรับ Ford EcoSport เนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยในรุ่น Ford EcoSport นะก็คือเรื่องเกียร์ นะครับแต่คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเราเคลมเกียร์มาเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ยาวๆ อย่างที่บอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาดีนะครับ ให้ดูสภาพเบาะ เนี่ย เบาะคนขับนะครับยังสวย นี่เบาะไม่มีร่องรอยขาดอะไรเลยนะครับ ไมล์ก็น้อยโอเคทีนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันนะ โอเค นะครับ นี่ โอ้นี่นะครับเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะครับห้องเครื่องเนี่ยใหม่กริบเลยนะ สวยนะครับตัวนี้เป็นคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบขนาด 1,498 ซีซีหรือที่เราเรียกกัน 1.5 นั่นแหละนะตัวนี้ให้กำลังสูงสุด 110 แรงม้าเลยทีเดียวถือว่าแรงนะครับรถคันเล็กๆนะครับแต่ว่าให้ พละกำลังถึง 110 เลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ไปวัดไปวากับเขาได้อยู่นะแรงเลยนะแล้วก็ความสวยเดิมแน่นอนนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขันไม่เคยมีรอยขยับเลยนะครับ สวย นะครับ ต่างๆเนี่ยคานหน้าทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสวยเดิมนะครับเนี่ยโลโก้ Ford นะครับเลข ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์จากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบสีแต้มนี่ สีแต้มต่างๆยังอยู่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้สวยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับ Ford EcoSport เนี่ยราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 839,000 บาท 839,000 บาทเลยนะครับสำหรับรุ่นไทเทเนียมตัวท็อปสุดนี้นะ สรุปให้ดูแล้วเนาะโอเค วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมขอขายถูกๆเลยรถปี 2014 นะครับ ย้ำรุ่นปีให้อีกที Ford EcoSport นะครับ 1.5 ไทเทเนียมปี 2014 สีส้มคันนี้นะครับใครนะครับที่สนใจผมขายแค่เพียง 379,000 บาท ถูกๆเลยนะ 379,000 บาท ราคานี้ สภาพแบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางเปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวเหลือเจ้าของนะครับ 379,000 บาทประหยัดจากรถใหม่ไปถึง 460,000 เลยนะ เงินส่วนนี้ที่ประหยัดไปได้นะครับ 460,000 บาทใครนะครับที่สนใจติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 063-693-0000 หรือ Line ID myboy053 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ